สวัสดีครับวันนี้ผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโยพันล้าน channel วันนี้ก็เปิดร้านแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวลูกค้าสั่งยำลูกชิ้นนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูว่าทำยังไง
เต็มหม้อเลยแค่50 บาทเอง เป็นตาแซ่บมากเลย
เสร็จแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของยำลูกชิ้นนะครับเพื่อนๆ จานละ50 บาทนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ